โอ้โห โดนต่อยไปซะ แต่อืมเรียบร้อย Skibidi ทุบหัวไป ฮ่าฮ่า easy จัดการเลย Dark Speakerman นี่ไอ้พวกนี้ เฮ้ยขี้เกียจจะง้อไอ้นี่กับพวกอ่อนแอ ไปต่อ เฮ้ยลุยกันต่อเลยเฮ้ยพวกนั้นคือตัวอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อืมอะฮะ ว่ากันนะ ตัวอะไรวะนี้ เฮ้ยทุกคนไอ้นั่นใครอ่ะโอ้จริงดิ ดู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  เฮ้ยคงไม่มีอะไรแล้วมั้ง อ่ะเดี๋ยวนะ พวกเรา ประตูยักษ์อย่างนั้นเหรอ ฮะ เฮ้ยนั่นมัน Skibidi Toilet โอ้จะตายแน่ เฮ้ยฉันไม่ยอมตายหรอกนะ อ้า ขอบคุณให้กันห้าแค่นี้แกก็ไปสวนแล้ว แค่นี้ก่อนแล้ว บอกเลยว่ามากันอีกเพียบเลยลันแล้วทีนี้ โอ้มันมาไม่ได้แล้วอ่ะโอ้ใช่ไหมพวกเราเต้นกันเถอะอ่าฮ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 ่า ดื้อดื้อดื้อเอาเฮ้ยไม่นะถ้างั้น พวกเราไปกันต่อ ลุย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  อย่าอย่าอย่าให้ผมกันมากันไป Dark Speakerman แก แก ขอมีเริ่มมาส่งตัวแล้ว ขอไม่ได้ เฮ้ยแก พอใจหรือยัง เข้าใจแล้วนะ พวกแกเอ้ย สบายใจขึ้นไหม นิดนึงแต่ว่า เสีย ไป อืมแล้วไม่ไปทางนั้นอ่ะ ดูนี่สิจีแมนมันพูดอะไรกับลูกน้องทางนู้นก็ไม่รู้ ถ้างั้นเราก็ควรทำไปทางนี้ โอ้เข้าใจแล้ว อืม อ้าวเกือบลืมไปว่าเราดูอยู่นี่หว่า โอ้ easy ฮะ ไม่ยากจังเลยโอ้ยปืนเรามาแล้วสินะ ขอบคุณครับนักจัดส่ง โอ้ยจะขับแล้วก็มาแล้วเหมือนกันนักจัดส่งก็มาส่งเร็วทันใจ นี่ฉันมีอะไรให้ พลังเต็มเปี่ยมเหมือนเพิ่งสร้างมาใหม่ อืมเพียงจอยเพียงใจ เออและตัวเอามาให้ผม ไม่มีในตอนนี้นะ โอ้ไม่นะเออ อืม เออพวกเรา โอ้โห เตรียมตัวเพื่อถึงเวลาที่พวกเราต้องไปเลยนะ อาวุธเทพของ ดูหน้ากันต่อ <coughs> ลุย จบจบแล้ว จบแล้วใช่ไหม